ยังคงเป็นประเด็นร้อนแรงและเป็นข่าวใหญ่สะเทือนวงการบันเทิงที่สังคมให้ความสนใจและก็ติดตามอย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะสำหรับกรณีของนางเอกดังพิ้งกี้สาวิกาไชยเดชที่ตกเป็นจำเลยในคดีแชร์ลูกโซ่ forex3D และถูกคุมตัวเข้าสู่เรือนจำจากความคืบหน้าล่าสุดนะคะมีรายงานว่าพิ้งกี้มีอาการเครียดเบื้องต้นมีคนส่งทนายผู้ใหญ่คุยทุกวันส่วนเรื่องคดียังมีหวังสู้คดีต่อวอนสังคมอย่าเพิ่งตัดสินประกอบกับจากปากบุ๋มปนัดดานะคะที่ออกมาบอกเล่านะคะผ่านรายการว่าพิ้งกี้ฝากมาในเรือนจำคือบางสื่อมีการลงข่าวที่เหมือนตัดสินว่าเขาผิดไปแล้วนี่คือสิ่งที่ไม่สบายใจจึงขอสังคมอย่าเพิ่งรีบตัดสินอย่าเพิ่งรีบพิพากษาเขาโดยสื่อประเด็นที่2คือเรื่องที่มีคนเมตตาพิ้งกี้เยอะและมีหลายคนส่งทนายความและผู้ใหญ่เข้าไปเจอน้องทั้งวันก็มีทำให้น้องเครียดที่มีคนพยายามติดต่อเขาเยอะว่าจะเอาทนายคนนั้นไหมทนายคนนี้ไหมและมีการบังคับให้เซ็นชื่อด้วยเลยทำให้พิ้งกี้รู้สึกเครียดจึงฝากมาบอกว่าตอนนี้ได้มีการแต่งตั้งทนายความเรียบร้อยแล้วและบุ๋มปนัดดาได้เห็นใบแต่งตั้งทนายความดังกล่าวแล้วและขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการขั้นตอนการตัดสินของศาลท่านด้วย จากประเด็นทั้งหมดทั้งมวลนี้ค่ะทำให้ล่าสุดนะคะสาวแพท ณปภาตันตระกูลได้ออกมาพูดถึงมรสุมชีวิตนะคะผ่านรายการค่าน้ำนมซีซั่น2 EP 12 ที่ในครั้งหนึ่งนะคะเธอเคยโดนคดีข้อหาฟอกเงินและสมคบกันฟอกเงินโยงมากับคดีของอดีตสามีหนุ่มเบนเลสซิ่งที่ขนาดนั้นนะคะศาลสั่งจำคุกเป็นเวลา8ปี โดยเธอได้เผยคร่าวๆค่ะบอกว่าตนเคยผ่านเรื่องราวในชีวิตมามากจนคิดว่าจะออกจากวงการนี้แน่ๆคือหนักมากถ้าเทียบกับคดีตอนนี้แพทโคตรเข้าใจและผ่านจุดนั้นมาหมดแล้ว
แพทโชคดีนะในวันที่เราผ่านเรื่องราวในชีวิตมาเยอะมากเราเคยคิดว่าเราคงต้องออกจากวงการนี้แน่ๆเพราะเรื่องเรามันหนักมากนะ
หนักจริง
คือถ้าเทียบ ไม่รู้ถ้าเทียบกับคดีตอนนี้นะแพทโคตรเข้าใจ
คือต้องบอกว่า เวลาใครที่แบบ
คนที่โดน
คน
คน
อยู่
ที่โดน
เนี่ยตอนนี้เลยคดีเราอะหนักหนักนะตอนนั้นอะมันเป็นคดีที่หนักมากเลยนะซึ่งมันยังพิสูจน์ไม่ได้เลยแต่สังคมตัดสินเราไปละตัดสินครอบครัวเราไปแล้วแต่ว่าศาลท่านยังไม่ตัดสินเราเลย
อืม
แต่สังคมตัดสินเราไปแล้วอะแล้วตอนนั้นเราแบบโอ้โหท้องอีก10วันเราจะคลอดอะหลังจากนั้นเราคลอด3เดือน
อ่า อืม
ในระหว่าง3เดือนก็โอ้โห suffer ทุกอย่างทั้งศาล
สั่งโรงพัก
คนกำลังจะคลอดอะเนาะ
ทั้ง แบบ ในระหว่างนั้นอะเราก็ต้องพกที่ปั๊มนมไปให้ปากคำ
ระหว่างนั่งรอ
จริงเพราะว่ามันแบบตึงมากเราต้องขออนุญาตไปเอาออกอะไรเงี้ยมันรีบกลับบ้านไปให้นมลูกต้องฝากลูกแล้วมัน
เอาออก
suffer มากนะแล้วเราก็คิดว่าคดีนั้นอะถ้าเรากลับมาได้นี่แม่งเรามันปาฏิหาริย์แล้วอะเพราะว่ามันคือมันแทบจะ
ใช่ มันแทบจะไม่มี chance ที่มันจะกลับมาได้เลยอ่ะ
เพราะว่าหนึ่งงานเรามองไปถึงว่าสมมติเราเป็นพรีเซนเตอร์อย่างเงี้ยแต่อยู่ดีๆมันเหมือนแบบสวรรค์มันโปรดอะเจ้านายเราคนนึงอะที่เราเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขา8 ปีเขาพูดเลยว่าไม่มีทางที่จะปลดเขารู้จักเราว่าเรา
เออ
กูรู้ละแบรนด์อะไรมันอยู่ในบิลบอร์ดตลอดเวลา
ไม่รู้เรื่อง ใช่แบบพอเขาเป็นเจ้าแรกที่เขาออกมายืนพูดว่าแบบ
อยู่ข้างๆเรา
ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวกันปุ๊บแล้วสุดท้ายพอมันออกมาว่าเราแบบไม่ ไม่มีความเกี่ยวข้องเลยอ่ะคนก็ยิ่งเข้าใจมากขึ้นแล้วยิ่งเข้าใจเข้าไปใหญ่พอมาบทสรุปว่าเฮ้ยแล้วเขาแม่งเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยที่ suffer มาทุกอย่างแล้ววันนี้เขาแม่งแบบทำเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่แบบเป็น single mom ที่ working mom แล้วทำทุกอย่างอ่ะ
แต่พอมีลูกแม่ง comeback เลยนะเว้ยตอนแรกแบบ
เขาคืออภิชาตบุตรจริงๆเขาคือของขวัญ
ซึ่งจากคลิปดังกล่าวนะคะก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมสาวแพทเป็นจำนวนมากเลยค่ะอาทิเช่นแพทสู้ชีวิตมาก strong เก่งจริงจริงค่ะพี่แพทเจออะไรมาเยอะมากๆจริงๆช่วงนั้นทุกช่องมีแต่ข่าวแพท คนที่ทำความผิดกับคนที่ไม่ได้ทำผิดหลักฐานมันชี้ชัดคดีแพทไม่เกี่ยวกับสามีเลยพิสูจน์ด้วยหลักฐานจบลงแล้วส่วนพิงกี้ระดับทนายเก่งๆพูดเองว่าโอกาสรอดคุกแค่ 10% ทำกับไม่ทำต่างกันจ้าแพท แล้วก็มีอีกข้อความบอกว่าจำได้โคตรน่าสงสารมาก ก็อย่างที่หลายคนชอบพูดกันนะคะถ้าไม่เจอกับตัวก็คงไม่รู้หรอกคำคำนี้นะคะสามารถใช้ได้กับชีวิตของสาวแพท ณปภาได้เป็นอย่างดีรวมไปถึงคนอื่นๆที่ตกอยู่ในสภาวะตกกระไดพลอยโจรซึ่งสังคมนะคะชอบออกมาตัดสินทั้งที่ไม่รู้ว่าเรื่องนั้นจริงหรือไม่จริงกันแน่ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ